นะคะดิฉันขอประสานหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะขอประสานไปยังการไฟฟ้านครหลวงนะคะช่วยจัดระเบียบสายไฟรวมถึงสายสื่อสารที่พาดผ่านนะคะอยู่บนสะพานลอยตรงทางเดินช่วงถนนหลวงแพ่งค่ะทางเข้านิคมนำไกลค่ะสร้างความลำบากให้กับ พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาเป็นอย่างมากรวมถึงอาจจะเกิดอันตรายในอนาคตได้รวมถึงไฟฟ้านะคะบริเวณสะพานข้ามถนนร่มเกล้าค่ะช่วงต่อระหว่างกรุงเทพตัดใหม่และเจ้าคุณทหารค่ะ ไฟฟ้าดับมาเป็นเวลานานแล้วแต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ให้การแก้ไขเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะดิฉันขออนุญาตประสานไปถึงสำนักการโยธาสำนักงานเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครได้โปรดปรับปรุงซ่อมแซมถนนร่มเกล้าซอย19นะคะและถนนร่มเกล้าซอย 21/7 ค่ะมีสภาพชำรุดเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและไม่ปลอดภัยในระหว่างเวลาเดินทางนะคะอีกเรื่องนึงค่ะขอ ประสานไปยังหน่วยงานสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครนะคะได้สำรวจฟุตบาทบริเวณถนนหลวงแพ่งด้วยค่ะเนื่องจากที่ผ่านมามีน้ำท่วมขังหลายจุดทำให้ฟุตบาทมีสภาพชำรุดเสียหายพี่น้องประชาชนที่เดินทางได้รับอุบัติเหตุในหลายๆครั้งขอให้ทางเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจและก็ซ่อมแซมตลอดเส้นทางถนนหลวงแพ่งเลยนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะท่านประธานคะเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เจ้าคุณทหารนะคะเชื่อมกับทางเคหะร่มเกล้าค่ะ ถนนเชื่อมตรงนั้นไม่มีฟุตบาทเลยค่ะมีแต่ถนนเป็น2เลนสวนกัน4เลนนะคะฝั่งละ2เลนแต่ว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้มีรถต้องใช้ทางเดินทางเท้าไม่มีฟุตบาทสำหรับพวกเขาเลยดิฉันขออนุญาตประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดดำเนินการด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับต่อไป คุณวิรัต ปันตัว